สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมเดินทางมารับแฟนสาวคาดนำแหวนมาสวมให้สำหรับบรรยากาศการรับแตงโมที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเช้าวันนี้เวลา 8 นาฬิกาทีมงานจากสุริยาได้นำหีบสีชมพูสวยงามรับแตงโมเพื่อนำไปประกอบพิธีฌาปนกิจทางศาสนาคริสต์ที่คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับพิธีของพ่อแตงโมนายโสพลพัชรวีระพงษ์และล่าสุดเวลา 9:35 น.เบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติโดยมาด้วยรถแท็กซี่จากนั้นรีบพุ่งตรงเข้าไปยังห้องรับแตงโมทันทีโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆซึ่งผู้ที่พาเข้าคือเต๊ะสัตวัฒน์ทั้งนี้ถึงแม้หนุ่มเบิร์ดจะสวมหมวกใส่แว่นดำและปิดแมสแต่ก็สัมผัสได้ถึงความโศกเศร้าเสียใจเพราะเดินก้มหน้าตลอดทางอีกทั้งได้ยินมาว่าจะนำแหวนมาสวมใส่ให้แฟนสาวอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ